จ็ด รองศูนย์
เน้นเลขเจ็ดมันบ่ค่ะ
ห้า
เจ็ดศูนย์ห้ามันมี
ค่ะ
เออ
สามตัวมั้งครับ
มีสามตัวดิ
ที่สามตัวเน้นเลขเจ็ดมันบ่ค่ะ
แม่นแล้วก็ มันเคยออกจังซี่เด้บัดนี้เด้อ มันเป็นจังซี่ล่ะมันเคยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันเคยออก
อืม
ข้อยเลยซื้อพลาดข้อยบ่ถือ
โอ้ยอาจารย์ได้คือให้แต่ตัวเดียวกันแท้เนาะ
ไปซื้อสามตัว เอามันเป็นจังซั่นเด้
เลขมันสิออกตัวนี้อีหลีบ่
อืมมันออกตัวนี้อีหลีบ่ฮึ
เอาบัดนี้บัดนี้ตัวรองมันดิบัดนี้
ศูนย์เจ็ด เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เลขสองตัวตัวใดก็ศูนย์เจ็ด
เออ มันเคยออกตัวนี้ มันเคยออกแต่ตัวนี้
มันเคยออกศูนย์เจ็ด
เออ มันมันออกหักหลังเฮาแต่ว่ามันเป็นสามตัวมาตัวนี้
อืม จับ
เจ็ดศูนย์ห้านี่มันมาตัวนี้ มันเป็นมาออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ออกดูดู
อืม
ว่าแต่ท้ายหกงามใดแม่นโลด บ้านนี้
แบบแบบนี้เขาก็ต้องตัดเลยแม่นบ่ครับ
เออแล้วแต่สิตัดแล้ว มันมีมันมีอีกตัวหนึงอยู่เด้
ตัดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าไป
มันมีอีกตัวหนึงอยู่เด้
มีตัวใดครับ
มีเจ็ด แปดศูนย์นี่บัดนี้
อืม
เจ็ดแปดศูนย์ ซุมนี้มันสิมันเป็นบนหมดล่ะส่วนมาก
อันนั้นตำราไทยหกที่เนาะนี่เนาะ
แม่นตำราไทยหก
มันสิมีเจ็ด แปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์เขียนคือเฮ็ดคือกันนี่แหละ
อ๋อให้เขียนเลขสามตัวเป็นเจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดแปดศูนย์บ่ตา
แม่นนี่
อืม
นี่นี่มันออกมาจังซี่ล่ะมันออกมามันสิออกตัวนี้ล่ะ
เจ็ดศูนย์ห้า
เออ
เจ็ดแปดศูนย์
อันตัวหนึงบ่ต้องเอาหัวมันมันหลายโพดออกมามันก็หลายโพดเนาะ
บัดนี้เลขสองตัว
อันเดียวกันนี่ล่ะ เลเลขสองตัวนั่น มันได้ตัวเดียวไหม
อืม
มันได้ตัวเดียวไหม
ได้เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
บ่ เลขงวดนี่เลขอันเด่นตัวเดียวน่ะวิ่งตัวเดียวนั่น สองตัวเดียวขอรอจักเสียวหยังใส่
จักเสียวหยังใส่
แม่น
ได้สองตัวเดียว
เออเออให้หมู่หาใส่เอา แต่ข่อยว่าจักตัวสิใส่เพราะว่ามันเป็นสิเป็นล่าง งวดนี้
ก็แสดงว่าเลข แสดงว่าเลขอยู่นี่เนาะ
เออ
เลขไอ้ เจ็ดศูนย์ห้านี่ก็เป็นเลขสามตัวไปเลยบ่ครับ
แม่น
เจ็ดแปดศูนย์นี่เป็นเลขสามตัวไปเลย
เป็นเลขสามตัวไปเลยเออแต่ว่าแต่ว่าเออแต่ว่าเราตัดเอาสองตัวนั่นล่ะ
เออเป็นเลขบน อ๋อแต่ว่าบัดนี้เขาก็ตัดเอาอยู่ในนี่
แม่น
แต่ว่าเลขตัวที่ไอ้ว่ามันมาผู้เดียวนั่นคือเลขสองนั่นหาตัวใส่
หาตัวใส่
โอ้อ๋อ
เออ
ตัดเอานี่คือเอาศูนย์ห้ากับแปดศูนย์นี่บ่ตา
เข้าใจแล้วครับ
แม่น
อันศูนย์เจ็ดได้เอาบ่
ก็สิบ่ตัดใส่กันหมดบ่
เอาตัวเนาะ
อ๋อศูนย์เจ็ดก็เอา
มันเคยออกไหมมันเคยออกดิตัวนี้
อ๋อศูนย์เจ็ดก็เอา
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้า
เออตัวนี้มันเคยออกจังๆนี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเคยออก
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้า
ออกดีดี
อืม
สังเกตเจ้าไปเฮ็ดเบิ่งหยัง
เอาตัดบัดที่นี่
อยู่กับตัวท้ายหกนี่ล่ะ
ตัดนี่สิมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้าเนาะ
แม่น
แล้วเลขสองนี่
ศูนย์เจ็ด
เลขสองนี่ให้สองหยังตา
ศูนย์แปด
อันอันนี้
ศูนย์ ห้า
อันนี้แต่แต่เอามันบ่กลับเด้ นี่บ่กลับเด้ตัวนี้
ใส่แปดศูนย์น่ะ
เออแปดศูนย์บ่กลับเด้
ศูนย์สิมาอยู่ท้ายเห็นบ่ครับ
แม่น ศูนย์สิมาอยู่ท้าย
อ๋อเดี๋ยวเอาไม้เลยค่ะนะล้ำไม้ ปกติเพิ่นสิบ่กลับแม่นบ่ครับ
แม่น
ผมก็สิเอาเจ็ดศูนย์
แม่น แปดแปดศูนย์
บัดนี้ก็แปดศูนย์
เออ
หนูก็เขียน
จังซี่บ่
แม่น
ตาม
แล้วก็ศูนย์ห้า
บัดนี้ศูนย์ห้า
แม่นนี่มันมาจั่งซี้
ศูนย์ห้า
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็มันบ่จะกลับเด้นี่
ศูนย์ห้า บัดนี้ก็เจ็ดแปด
มันบ่มาเทื่อ
ฮะ
มันบ่มา
มันบ่มา มันมาแต่ตัวนี้ มาดู
มันมาแต่แบบนี้เลยบ่ครับ
แม่นมันมาแต่จั่งซี้เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันมาจั่งซี้
อืม อ๋อมันสิมาแต่ทางท้ายทางท้ายแม่นบ่ครับ
แม่น
มันสิไล่ไปท้ายแม่นบ่
เออ
เอ่อ
มันมา
ตัว ตัวเจ็ดแปดนี่สิบ่มาแม่นบ่
แม่นบ่มา
มันมันมันคือไล่ไปทางท้าย
สรุปว่าเลขสรุป
มาแปดศูนย์เลย
จากกัน
ว่าเลขสองตัวนี่มี
บ่
มาแปดศูนย์เลย
อืม
มีแค่สามคู่แม่นบ่
มาแปดศูนย์
เอ่อ
เจ็ดแปดศูนย์เลย
ให้สามคู่เท่านี้แม่นบ่ครับ
สามคู่จังซี่ใส่ล่ะ
นี่เด้มันก็ได้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าเลยครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
โอ้อันนี้เออเออเท่านี้ละเอาเท่านี้ละ
เอาเท่านี้ละ
อืมเท่านี้ละ
เจ็ดแปดบ่ต้องเอา
เออ บ่ต้องกลับไปแนวอื่นกลับจั่งซี้ละ
อืม
แต่ว่าอันนี้ ผู้หันก็กลับเอา
อืมผู้
หนู
ศูนย์
จะกลับก็
เขียน
อย่ากลับเออ
กลับเนาะ ผู้จะกลับก็กลับ
หนูเขียนศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้า
เออเออนั่นล่ะ
อ่าบ่เป็น
ว่า
กลับเอา
หยังกลับ
เขียนว่า
ถือแล้วละ
เอา
ไปกลับเอาเนาะ
อ่าไปกลับเลย
เออกลับเอาผู้หัน
มันบ่อยากเขียน
ไปกลับเลย
เออเออ
ใหม่ มันสิม่วน
แต่ว่ามันมันบ่บ่กลับของข่อยหั่นแปดศูนย์บ่กลับ
อืม มาทีนี้อีสองมันสิมาล่างบ่ครับ
ข่อยย้านมาล่างสองตัวเดียวนี่
มันสิเอาใส่หยังขนาดสอง
จักหาใส่หาแนวใส่เอา
อืมเอาใส่
เอานี่เอานี่มันบนหมดเด้
อ๋อซุ้มซุ้มอยู่นี่บนนั่นบ่
ล่างมันเออมันมันมันเป็นหน่วยมีเป็นศูนย์ ศูนย์เจ็ดทีเดียวทีหนึ่ง
อืม
เท่านั้น
ล่างนี่ให้สองตัวเดียว
นี่นี่เป็นบุญ
มันเคยเป็น
ล่างให้สองตัวเดียวครับตัวใส่
แม่น
วันนี้ตัวใส่ก็เอาศูนย์แล้วฟาดเลย
มันออกแล้วแม่เนาะ ออกแล้ว
เอาแล้วก็ออกอีกเห็นว่า
อืม
อ่า
สี่หก
อ่า
อาจมันสิเป็นจั่งซี้ก็ได้
เป็นไงครับ
ใส่สองตัวนี้เนาะ สองห้าไปจั่งซี้
สองหาล่าง
อืม
ไป
อัน งวดนี้หามาสองตัวเด้
หืม
หามันมาสองตัว
เป็นสองห้าล่าง
หามาแห้งอยู่ดิแต่ศูนย์มาแห้งคือกัน
อืม
นี่มักตัวนี้ละ มักตัวนี้ละไป
สรุปว่าข้างล่างให้หางเดียวคือสองหา
มักสามตัว เออ
เอาสองหาล่างหางเดียว
เอ้า
แม่นเอาหางเดียวนั่น
ห่วย
งูสิเป่าอีกเขาก็บ่รู้
ทั้งเทิงทั้งเทิงนี่มักศูนย์หายบ่ครับ
แม่น
เอา เอาอันนี้คุณตาเพิ่นมักนะครับทั้งเทิง
มักศูนย์ห้า อืม ตัวมักเข่งๆกว่าตัวนี้แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ก็สั่งไว้แล้ว
ครับ ศูนย์
ได้ใบเดียวก็เอาไปได้สองใบก็เอา
ศูนย์ห้าครับ เอาศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์ไป
เออ
เอามาที่นี่ แคปหน้าจอไว้แล้วครับเด้อ
จะซื้อไว้หมดเด้อ แม่นบ่ทัน
ครับ
มีสามตัวนึงดอกนั่นน่ะ
ข้างล่างหางเดียวคือสองหา ข้างบนศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้ากลับด้วยเลขสามตัวมีเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดแปดศูนย์ ข้างล่างให้วิ่งสอง
มันมาจั่งซั้นน่ะ
สองหาหางเดียวแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อใหญ่ว่าเข่งเข่งเอาส่ำนี้บ่เอาหลายโตนะคะ
ไปเฮง เค็งๆเลย เจ้าไปเฮ็ดเบิ่งโลดเอาบ่เชื่อ มันสิมาโตนี้ดอกโคโลเลยมา
เข่งปานนังปานหนังกระติกซื้อมาใหม่แล้วเนาะ
แม่นเอ้อเจ้าไปเฮ็ดเบิ่งโลดมันมันเป็น
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่เจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดแปดศูนย์มั่นใจตัวใดคุณตาเจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
ข้อยมักซุตัวแต่ว่าข้อยมั่นใจข้อยมัก อั่น
มัก
มักมักอีหลีหรอเพราะว่า
น้ำหนักหลาย
หามันมาสองตัวเนาะ
อ๋อแสดงว่ามักเจ็ดศูนย์
ได้มาเจ็ดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
ว่าหามาสองตัววันนี้มันก็ตรงนี้นะ
อือ
ก็เลยมาเจ็ดศูนย์ห้าค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง
อ๋อมักมักเจ็ดศูนย์ห้านะครับ
มักตัวนี้ล่ะข้อยมัก
รัฐบาล วงให้แล้วนะคะมีตรงนี้แล้วค่ะอืมครับเพจของอาจารย์เนาะ
อาจารย์ใดสิอยู่อาจารย์ใดสิ
โชคให้มาเด้
มีบ่
อค่ะ
ไปก็งวดนี้ล่ะ
มีบ่มีหลายอาจารย์บ่
ไป
ครับ
มันก็
มีหลายอาจารย์อยู่ครับตรงกัน
ไปนำกันเบิดคล้ายๆ
สิเอาตำราเรานั่นนะไปเฮ็ด
ครับ
แม่นบ่ซั้น
อ่าให้โชคให้มานะคะ
แต่กี้มันบ่ค่อยมีดอกแต่ข้อยจะออกไปนี่น่ะมันมีแม่นบ่ซั้นแต่ช่วงข้อยบวชอยู่เจ้าออกไปเนาะมันมีมานำของเราแต่เราก็อย่าหลงของเราแหละมัน
ครับ
หาเอาของเราไปเล่น
ผมเที่ยวเปิดเบิ่งอยู่ครับ ผมเที่ยวเปิดเบิ่งอยู่ว่า
ติ
จังไดจังไดอยู่
อืม
แต่ว่าก็หยอดเรื่อยๆอยู่บ่เผลอดอก
ติ
แต่ว่ากับมันมานี่ก็คือหัวแตกอันเนี้ยครับเอาจังตามมันดีแล้วครับเนาะ
อันอันสามตัวนั่นมันแม่นหยังล่ะมันเลขมันเลขออกอิหยังคือหยังฮะ
ไป
คันเจ้าไปเฮ็ดอันนั้นแล้วเอาสมุดมา
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ